สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ g o s s e r Gamer ที วี แล้วตอนนี้คุณกำลังรับชม Fear สาม นั่นเองนะฮะ โอเคครับ แขกรับแขกเราก็เหมือนเดิมนะฮะ ที่มาเล่น co-op กับผม พูดหน่อยครับพันนี้
แขกที่มาขายกล้วยแขก
<laughs> พันนี้ได้ยินเสียงแล้วนะ
มาขายกล้วยแขก
พันนี้ได้ยินเสียงแล้วนะ โอเค ลุยกันเลยดีกว่า
ไป
ไป let's go ฟอร์ดเออ แล้วเนื้อเรื่องอะที่ให้ไปหามาตกลงได้ยัง
ผมถามดื้อๆเลยเอาให้ไปหามันนึกว่าจะถาม
<laughs> โอเค
นี่แหละ
โอ้ยเคเสียงหลอน
ไอเนี่ย ตอนแรกตัวละครของก็อดอะที่ชื่อพอยแมนมันตกลงมาในท่อแล้วก็โดนไอรู้สึกว่าชื่อเฟนเทอร์มั้งตัวเรา มันช่วยจับไว้ถ้าไม่อยู่ในเนี่ย
อ๋อ ตัว
เสร็จแล้วเรา มันบอกว่าให้เราไปข้างบนเพื่อไปหาคอปเตอร์แต่ข้างบนน่ะมันจะมี assassin อยู่ คือแบบจำลอง
Get up
assassin เป็น บอสหรือว่า mini boss ก็ได้พูดง่ายๆ mini boss
อ๋อ มึงอย่า spoil มากดิเฮียกูแค่บอกให้เรือเนื้อเรื่องที่ภาคหนึ่งภาคสองไอ้บ้า
โอ้ย
ไอ้เฮียนี่แม่ง spoil หมดเลย
อ๋อ
<laughs> มึงบ้าปะเนี่ยไอ้บ้านี่โอ้
เออ
เฮ้ยอย่ายิง อย่ายิง หน้าแดงแล้ว ขืนแล้ว เฮ้ย เราต้องไปทางท่อปะ เฮ้ย เดี๋ยวลองตรงไปก่อนตรงตรงไปดู
ไม่ใช่ทางนี้ทางตรง
ตรงไปดู เฮ้ย ดูดิซากคนตายเฮียมันจะลุกขึ้นมาเนี่ย
ไอองค์กรเวน เอ ซี ที องค์องค์กรบัตรซบ
เออเออแล้ว แล้วที่เรามีพลังพิเศษล่ะ
นะ
ที่เรามีพลังพิเศษอะเพราะอะไรอะ ที่ของ
เป็นลูกของชื่ออะไรนะอัลมารู้สึกรู้สึกว่าชื่ออัลอัล
<laughs> อาม่านี่ที่เอาไว้เล่นเดซีป่ะ
อัลอัลมาอัลอัลมา ทุย อุ้ยฟันหาพี่
<laughs> กูขอโทษทำไมความรู้สึกมึงเช้าเฮ้ยปวดมึงว่าทางนี้ป่ะ เอามึง
ตรงนี้ดิ
มึงลงไปไม่ปรึกษากูเลย
ลงมัน
โอ้ยฟอร์ดอะไรเนี่ย กูรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง
กูฮิวกูฮิว ยิงเอาพี่
<laughs> โอ้ย เริ่มเขินแล้ว เริ่มหน้าแดงไป เฮ้ยฟอร์ดแม่กูมา
กดสกิล
<laughs> มึงเห็นมันนั่นน่ะ มึงเห็นเหมือนกูวะ
กูเห็นมีแม่กูด้วย
<laughs> นั่นคือแม่ของเรานะ ก็เป็นเด็กผู้หญิงที่เห็นใน part แรกที่อุ้มลูกอยู่นะครับ
กูไม่เห็นว่ะทำไมกูไม่เห็นวันนั้น
นั่นคือแม่ของเรา เฮ้ย เห็นตอนมัน cutscene ฉากแรกเลยอะ ที่ตอนเรากดเริ่มเกมมา
เหรอ
เออ ที่เป็นภาพขาวๆที่กูบอกว่าเดี๋ยวมันจะหันมา
อ๋อ อัลมาอัลมาเอาอัลมาอัลมาไม่มีพลังอะไร
เฮ้ยฟอร์ด
ไม่มีคนมา
มึงดู กูเห็นพลังงานบางอย่างอยู่ในท่อระบายน้ำฟอร์ดรอกูด้วยเอ้ยกูรู้สึกเหมือน
มึงเดินนำเลย
เวลากูกระโดดแล้วมันแปลกๆว่ะฟอร์ดมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย
อยู่หลังเนี่ย เอ้ยปีทางเหี้ยกูเปิดประตูไม่ได้
<laughs> เอาละ มึงเปิดไม่ได้เหรอ
ปรับ option มั่วตะกี้อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไม่มาไม่มา
มีพลังงานบางอย่าง มีพลังงานบางอย่างฟอร์ดนำสิ
มันเป็นกูแล้ว
แม่แม่ของเราพยายามจะสื่อบางอย่างกับเรานะ โอเค
มึงรีบมาได้ไหม
เยสได้เปิดแล้ว เดี๋ยวนี้กูติดท่อแป๊บนึง
หลอนนะเว้ย
ไปไปไป <laughs> โอ้ย ไอ้เหี้ยมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้ไอ้น้ำเปิด
ไปไปไป
มึงไปดิ กูไม่อยากเผชิญหน้าคนเดียว
กู
เดี๋ยวปิดประตูให้เขาด้วยเออโอเค
วิ่งแม่งไง
รอกูด้วยฟอร์ดกูรู้สึกว่าเหมือนภาพเบลอๆไอ้เหี้ยเหมือนคนใกล้ตายอะไรแบบเนี้ย
เอ้ยทำไมมึงวาปะตอนนี้
วาร์ปเหี้ยอะไรสัตว์กูเดินมา กูวิ่งมาฟอร์ดมึงไปดิ
ทางไหนวะ
เฮ้ยฟอร์ดทางนั้นมีพลังงานบางอย่างฟอร์ดทางนี้มีพลังงานบางอย่างเดี๋ยวกูเปิดให้ได้ปะ
ไม่ใช่
เฮ้ยฟอร์ดกูเปิดได้นะเอ้ากูมีศพนี่ว่ะ คลิกขวาจะเป็นการดึง
แป๊บนึงเดี๋ยวปรับ option แป๊บ แม่งปรับผิดนิดเดียวเรียบร้อยเลย
ทำไมอ่ะ อ๋อไปปรับการ control มันนะนะ control
เออ reset ได้ไหมเนี่ย
controller แล้วแต่ปรับ audio ด้วยก็ดีนะ กูไม่อยากได้ยินเสียง volume volume อือกูวิ่งเร็วแล้ว
กูนี่มาพอแล้ว
เฮ้ยฟอร์ดเร็วๆเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่โทรตาม เร็วๆหน่อยนะ
แม่มึงไม่โทรอุ้ย
เอ้าฟอร์ด ทำไมอ่ะ
เหี้ยกูหลอนกูไหม
<laughs> มีพลังงานบางอย่างครับฟอร์ด <laughs> ไม่เป็นไรเรา
ดีอ่ะกูจู่หน้าจอ
ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะกูเริ่มจะชินแล้วกับแม่ ตั้งแต่รู้ว่าคนคนนั้นคือแม่ของเรา ฟอร์ดโอ้ยเหี้ยเออกูโดนอะไรเนี่ย
อุ้ย เหี้ย อ๋อ มันมันบอกว่าจะโดนทุบเสร็จแล้วมันจะมีไอ้นั่นมนุษย์กลายพันธุ์
cutscene มึงนี่ spoil เนาะ
รู้สึกว่านะมนุษย์กลายพันธุ์แม่งมา
อย่า spoil สิ โอ้นั่นไง
นั่นไงมาแล้วเสร็จ
อย่า spoil ฟอร์ดมันไม่ดีเราแค่ดำเนินเนื้อเรื่องเฉยๆโอ้โหมัน มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้
น่ากลัว
หน้าแดงเริ่มเกิดโอ้
แม่งมา
ยแม่มาฟอร์ดแม่มาฟอร์ดแม่มึงมาแม่ร้องแล้วฟอร์ด
แม่มึงบิด
<laughs> แม่กูกับแม่มึงก็คนเดียวกัน
เชี่ย
เอ้ยแม่ขอยิงหน่อย แม่ บอดแม่หายไปแล้ว
ยิง
แม่หายไปแล้วบอด
บอกอะไรกูเหรอ
เอาแล้วกูไปกด F ทำไมเนี่ยกูเปิดกดตัว F ไว้ดีกว่า
เฮ้ยมีน้ำ แต่ไม่ใช่
เพื่อความปลอดภัย
สุย
อุ้ยมีพลังงานบางอย่าง นี่เขาเรียกว่าไฟนะฮะโอ้ยเรียกว่าไฟลุกนั่นเองบอดมันทำควยเลย
ฮิว
อันนี้คือ
ยิงมาก
บลูอินโฮเป็นคุกกี้นะฮะคุกกี้เหรอวะ
อะไรวะ
น้องไก่คุกกี้เอา <laughs> คุกกี
บูบุริโน่ทุย ยิงอ่ะพี่
้ คุกกี้ อืมแก้วทำไมแก้วแม่งอืดชิบหายเหี้ยกูยิงไม่แตกอะมึงดูดิอืมแก้วกระเด็นโอ้ย
ไปไปไปแล้ว
มีพลังงานบางอย่างมีพลังงานบางอย่าง
ไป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  โอ้ยกระตุก
อืมอืมอืม
กูไปแล้วกูไม่รอแล้ว
<laughs> บอลล็อกกูด้วยกูรู้สึกขนลุกรู้สึกโอ้มีพลังงานบางอย่างอยู่ตรงนี้ ก็สัมผัสได้ค่ะไปเถอะแม่งไร้สาระ
ทุย มึงก็เดินไปสิ
<laughs> ปอดมีมีบัตรอยู่ตรงนั้นมีบัตรโอ้มีบัตร hunter โอ้มึงยิงหาพี่มึงอะ มันเขียนว่ามันนี่นี่เป็นตาสัญลักษณ์ของกูโดฮะอืมยิง
กูเปิดไฟไม่ได้ กูน้ำแปะ
เพื่อ
เดินไปดิเฮ้ย
<laughs> กูรู้สึกขนลุกเสียวซีดซาดในหัวใจเดินไปสิ
มึงก็ไปสิ
เปลืองแม็กแป๊บมึงไปสิ เฮือ
มึงเป็นรุ่นพี่
อืม <laughs> ปอดมาเร็ว ปอดเอา มึงวาร์ปได้ไอ้ปอด
มึงโดดลงมาดิเฮ้ย
ทางนั้นรู้สึกจะไปไม่ได้เราต้องไปทางนี้
ไปทางโน้น
เมื่อกี้แม่มาหาเราแม่แม่บอกให้ไปซื้อกะหล่ำปีที่ตลาดนัดได้หน่อย
เฮ้ยเวนเฮ้ยเวนพลังงานเฮ้ยผ้านี่หว่า
save
แต่
save เกมเมื่อกี้มันขึ้น save เกมมุมขวาบน
อุ้ยนกอีกาคอตาย
โอ้ <coughs> กูไม่เห็นอะไรเลยโอ้อีกาไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้ฟอร์ดรีบขึ้นไปดิวะ
กูสว่าง
เยสพบกับหนทางโอ้ฟอร์ดมีรถไฟฟ้า บี ที เอส ผ่านไปเมื่อกี้เอา ทำไมมึงทำเงี้ยทำไมไม่ให้กูอะ
อืมไม่เกี่ยวด้วยเหรอ
ฟอร์ดเราอุตส่าห์มาสู่หนทางสว่างมึงจะกลับลงไปในท่อระบายน้ำอีกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยฟอร์ดกูได้ยินเสียงหนูรอกูด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่รู้อ่ะ
กูหลอน กูห่ำแป๊บ
โอ้ยอะไรวะ
เอ้าฟอร์ดมึงหายมึงชวาบ
กูเจอพลังงาน
<laughs> พลังงานบางอย่างเงี้ย เฮ้ยฟอร์ดกูมีปืนฟอร์ดให้กูเอา มึงแบ่งกันมั่งดิวะ
ไม่ทันละ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
กูห่ำแล้วกูขึ้นแล้วกูไม่รอเฮ้ยฟอร์ดมีคน
สว่างโลด
กูยิงแล้วไอ้เหี้ยตายไปแล้ว
ให้กูสิงให้กูสิงก่อนได้ไหมให้กูสิงแป๊บนึงได้ปะอืมสิงแม่งเลยยิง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 
กูห่ำแป๊บ
อะไรหมดวะมีระเบิดให้ปลาไหมเนี่ยเอามีนี่หว่าปลาแม่ง
โอ้ยโดนยิงโดนยิงแม็กหมด
พูด พูดถึงก็ปลา เอ้ยข้างบนข้างบนยิงข้างบน
กูยิงข้างล่างเอง เปลี่ยนแม็กแป๊บ ไป go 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 let's move now
เยอะเยอะเยอะ
กูยิงไม่โดนเลย กูยิงไม่เคยโดนกับเขาเลย cover แป๊บ กูจะตายแล้ว เฮ้ยฟอร์ดมึง
กูเปลี่ยนร่างทำไม
มึงห่ำแป๊บ
เดี๋ยวกูฮิวอยู่กูฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวฮิวฮิวไอ้วันเดฮิว
กูบูแล้วกูบูแล้วไอ้สัตว์ กด control เพื่อเกินการพลังงาน อืม ลูกกระสุนแบบรัวๆ อืม ไอ้สัตว์ทำอะไรคะ
อ๋อโหดอะ
อืม กูหำกูหำ ไปฟอร์ด let's go
ตรงไหนวะ
let's go มี มีปืนอยู่ตรงนี้ โอ้ ลูกซองไม่เอา เออ
ไอ้ดีนะไม่ต้องสอน
เดี๋ยว reload กระสุนแป๊บ เพื่อจะได้เก็บปืนได้ เอาเก็บไม่ได้อีก โอ้ ช่างมัน
ทางไหนวะ
แป๊บนึงเก็บปืนกัน กู กูขึ้นไม่ได้ เยี่ยม ฟอร์ด กูรู้แหละ ทางไหน ตรงนี้มีประตู เอาล็อก อืม อืม ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ด้วย
เปิดได้แล้วเป็นมุกใครวะ
เอา เอา เอาทำไมมึงเปิดได้วะเมื่อกี้แม่งล็อก ฟอร์ดมึงผ่านไอ้ตัวนี้ไปได้ไง กูยิงหัวไปหลายนัดแล้วไอ้สัตว์นอนได้แล้วมึงอะ
ไล่
โอ้
นอนเลยเดี๋ยว
โอ้
ไม่
ระเบิดจัดมาอื้อโดน โดนเลย โดน
จะตายจะตายจะตายแล้วไอ้บอลไอ้บอล กูกดผิดอีกแล้ว ติดมาจากเกมอะไรที่ว่าแม่งกด control
เย็ดเข้กูโดนโดนรัวๆเลย กูเล่นวอซียู อื
ว่าสียังไงของมึง
มหน้าแหกเป็นไงล่ะ
เปิด
กู cover แป๊บ
โอ้ม เป็นไง
ไป let's go let's move now
อุ้ยทำไมมัว
กูรอก อืม กูอัพคลิปอยู่มั้งแล้วมันกระตุกอะ
ยิง ยิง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 
ไป let's go อ้าว ฟอร์ด มึง warp ได้
ฐานโคตร
มึง warp ได้อะฟอร์ด
อือยิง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  ทางนี้ขึ้นมาเร็ว
ทำไมกูวิ่งไม่ได้แล้ววะ อ้าว
ไม่รู้สินะ
มึงสิงหาพี่มึงอะ กูจะได้คิวอยู่แล้ว
เฮ้ยอุยบาเลตเอ้ย
ไหน
นี่อยู่ในมือเลย
เอา ไอ ไอสัตว์ไม่ให้กู กูเปิดแล้วนะ ไป go go เอาแล้วกู <laughs> กูถอยหลังออก
อุ้ยไม่โดน อืมบาเลตเอ้ยแม่งบาเลตยิงกันเดียวไม่ตายเนี่ย
อืม Barrett กระจอก Barrett ของเทียมของเก๊
กูไม่ใช้แล้วกูใช้ปืนพกดีกว่า
เอาไอ้เหี้ยนี่แม่งอยู่ใกล้ๆกูไอ้สัตว์
เอ้า
เฉียดอีก เฉียดอีก โอ้เริ่มหน้าแดง
กู support มึงเองกูเป็นตัวซับ
กูไม่หำแล้วกูไม่หำแล้วนะกูเริ่มไม่หำแล้วเอา what the fuck
เลยเออ ยิงยิงยิง
กู cover กู
ยิง
cover แบบ
ยิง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 ผลักผลัก อร่อยเลยทีเดียว
ยิงอะไร
ผลักกัน รัวรัว
เอากูข้ามไม่ได้วะเออกูข้ามได้ละโอ้ลูกซองเต็มหน้ากูเลยฟอร์ดไหนมึงบอกเคลียร์ทางหมดแล้วไง โอเคกูหายหน้าแดงแล้วกูกูไม่เขินแล้ว
ดูสิ มันมาจากไหนไม่รู้
เฮ้ยฟอร์ดมีเสียงคนพูด
มันคงมาเกินเลย
มีเสียงคนพูดพูดว่าบางอย่าง
เฮ้ย ไหนวะ
มันบอกว่าเจนสัมผัสได้ค่ะฟอร์ดมีคนมา
อุ้ยเหี้ยโดดโดดโดดมาโดดโดดนะฮะพี่
กูเริ่มหน้าแดงอีกแล้วฟอร์ดข้างหลังมึง
อุ้ย กูล่วง
โอ้ฟอร์ดถ่วงเวลาไว้
กูจะหมดหลอดอยู่แล้ว
ลุกขึ้นมานายต้องเป็นพลังงานให้ข้าลุกขึ้นสิเออลุกขึ้น เราจะก้าวไปด้วยกัน
แม่งพาลุก โคตรเหี้ย
เอา มีพลังงานบางอย่างทำให้หน้าจอเป็นสีฟ้า
ทางนี้หรือเปล่าวะ กูไปมั่วแล้ว
เอามีแสงและเงาที่สมจริงมากหรืออาจจะเป็นบั๊กบางอย่างฟอร์ดตรงนี้อ้าวเมื่อกี้กูรู้สึกเหมือนกูเห็นประตูเฮ้ยฟอร์ดนี่ประตูเปิดไม่ได้วะ
ทางไหนวะ ใช่
เออเปิดไม่ได้
ทางไหนวะ
เฮีย ขึ้นกองขยะไม่ได้อ้าวกูเริ่มติดอีกอะ
ไม่ไม่มีแบบให้กูเลย เออแต่นี่จะมีแบบบอกทางไม่มีเยอะเลย เน้นสมจริงเลย
เฮ้ยกูเจอแล้ว ทางนี้เว้ยฟอร์ด
ทางไหนวะ
ไอ้คุ้ยทางนี้ทางนี้ที่มันมีศพอยู่ข้างหน้า
กลับมาทางเดิมแล้วมันเนี่ย
ไม่ใช่เว้ย
นี่ไง โอ้โอ้ใช่ใช่ทางนี้
โอ้ยโอ้มีหลุมมีหลุมระวัง
กูว่าต้องลงหลุมเลย
เฮ้ยมีมีหบมีหบต้องกดแล้วก็แย่งแน่ อะไรโอ้เยสกู level up อืมหน้าตาดีชิปกิ๊กกลางอ๋อชิปกิ๊กกลางเป็นการใช้
มึงกดแทนพี่ เฮ้ยผู้หญิง
โอ้ยกูสไลด์ได้ด้วยเย็ดเค โอ้สไลด์ได้สไลด์ได้ถ้ากดถ้ากด
ยิงรีบลงมา
มันให้ขึ้นข้างบนอ๋อไม่ใช่ให้ลงเหรอ เฮ้ยฟอร์ดมีคนตาย เฮ้ยฟอร์ดมา มา
เดี๋ยว
ชันสูตรศพกัน อือหือศพนี้
น่าสน
<laughs> มันเด้งได้ด้วยแบบอือหือเอามือออกนาฬิกาโอ้นาฬิกาแม่งของแท้ว่ะเหี้ยยิงไม่เท่าไหร่ก็ไม่แตก
เฮ้ยเหยื่อ
อ้าว มึงเจอเพื่อนเหรอฟอร์ด
มาช่วยกูยิงคนก่อน เมียลงไปเล่นนาฬิกา
อือหือกูยิงตายไปแล้วหนึ่งตัวมันขว้างระเบิดเสร็จพอดีเลยอือหือหำ โอ้ยกูเปิดประตูมาเจอใครไม่รู้สองคน เป็นญาติห่างๆกู
ไอเด็กยิงอยู่นักหนาวะ ระเบิดแม่งเลย
เฮ้ย
ยิงอุ้ยแม่งระเบิดไม่ได้โดนใครเลย
ไอ้เหี้ยนั่นแม่งวิ่ง cover ไอ้สัตว์หนีเสือป่าจระเข้
เดี๋ยวนะเกมนี้ตอนที่มึงเข้ามึงได้ปรับระดับอะไรหรือเปล่า
เออใช่กูรู้สึกเหมือนภาพมันเบลอเบลออะ
ความยาก
เบลอเบลอ
ตรงนี้มีลูกซองอ่ะ
เฮ้ยฟอร์ดมี <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ตั้งโต๊ะของกูโอ้ยเพิร์ดยิงฟอร์ดกูโดน
เยอะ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 
โอ้ยกูหน้าแดงกูเขินแล้วกูหายเขินแล้ว
ระเบิด อ้าอุ้ย กูตายเฮ้ยมาช่วยเถอะ
แป๊บหนึ่ง
กูสไลด์นอนอยู่เดี๋ยว
จงลุกขึ้น เฟรมไกเซอร์จงลุกโชนให้เหมือนหัวใจของฉันเลยเอาแล้วกูกดพลังงานค้างไว้กำ ฟอร์ดมันหายไปแล้ว
ดูการ์ตูนมากไปหรือเปล่า
อืมอืมมึงสิง
สิงแม่งเลย สิงเลยนี่แหละที่กูต้องการสิง
<laughs> ไอ้เหี้ยเมาส์ control ยากว่ะ
สิงลากสกา
เกมนี้แม่งเมาส์มันช้าๆ
กูไปปรับมาแล้วกูปรับกูปรับกูปรับให้มันช้าแล้ว
เหรอ
อืม
ปรับไงอะ option เกมเกม control อะโอ้ยฟอร์ดมึงยิงหาพี่มึงอะเอาไม่ใช่มึงนี่วะ
เยอะเยอะ level up
เอามึงเลเวลสามเลยกูเพิ่งเลเวลสอง
กูคิวเยอะอะ
โอ้
ไปทางไหนวะ
รอแป๊บ เอ้ยเมื่อกี้เหมือนกูเห็นทางนะ เออมาพูดเรื่องไมค์กูเอาแล้ว เคสตรงนี้หนึ่งตัวเอาไม่ยิงกูอีกแล้วยิงกูอีกแล้วเหรอจ๊ะ
หลังมึงอะ
กูเลย โอ้แม่งปาระเบิดปาระเบิดหาพี่มึงเหรอปาระเบิดหาพี่มึงเหรอ
ยิงโดนบ้างไหมวะ
โดนดิระดับนี้เล่าระดับ professional
ระดับเฟอร์นิเจอร์
โป professional โอ้ยตก เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูรู้สึกเหมือนกูเห็นทางอยู่นะแต่
ไปทางไหนวะ
ทางนี้ปะ
ไม่ใช่ทางไหนวะ
เอ้ยฟอร์ดกูเจอศพกูขอดูดพลังงานบางอย่าง
ไม่แบ่งเลยเว้ย
มึงอะดูดจนเลเวลสามเลยเฮีย กูรู้สึกเหมือน
ไม่ผิดนะเลย
กูสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างว่าต้องเข้าห้องนี้อะ อ้าว
เปิด
แล้วมึงปิดของกู
เฮ้ยกูเจอตุ๊กตาวูดู
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นหัวแม่ตั้งอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย จริงๆนะเว้ยโอ้ยมีพลังงานบางอย่างอยู่ในห้องแห่งนี้ ระวังไว้ฟอร์ดมึงอยู่ไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยไปไม่รอ โอ้ย
อุ้ยเหี้ยอะไรวะตกใจหมด
<laughs> กูไม่ได้ทำ
ไอ้ไอ้บังไอ้บังไอ้บัง
ฮะ
ไอ้บังไอ้บังเป็นยี่ไอ้บังไอ้บังไอ้บัง
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูดิเหี้ยโอ้ ยิงมันดิไอ้สัตว์มึงจะรอพ่อมาตัดริบบิ้นเหรอไอ้สัตว์อืมเอา
ยิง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 
มึงยิงโดนบ้างไหมนั่นไอ้เหี้ยยิงจ่อหน้ากันเลย
อารมณ์บีบลามบีบลามเปิดไงวะเหี้ยเปิดไม่ได้ อ้าว
นี่เว้ยมันต้องเปิดเออฟอร์ดจาก
เปิดไงวะ
part ที่แล้วที่กูไปดูคลิปตัวเองมานี่มันเปิดได้อันเนี้ย
ทำไมกูเปิดไม่ได้วะ
มันอาจมีพลังงานบางอย่าง เอาฟอร์ดห้องนี้ ตู
วางระเบิด
<laughs> มึงคว้างระเบิดอ่ะพี่โอ้ยไอ้เหี้ย
พี่ชี ตู
หน้าแดงเลย กูหายหน้าแดงกูหายเขิน
เออเลยนะ
มึงเอาแล้วเอาแล้วมึงมากรีดกู
มาขวางวิถีกระสุนทำไมวะ
เฮ้ยไปกู cover รอแล้วไอ้ let's go โอ้
รถรถ
ยมี
โอ้ยรถทุ่มเกาะไอ้สัส
แล้วทำไงเนี่ยโอ้ยยิงกูแล้วยัดเข้โอ้ยกูสลบแป๊บ
ยิงไม่ สโนหาพี่ยิง
ทำไมกูชอบสโล ผมชื่อเอกชื่อเอก ดีกีที่คิดดีทำดี
ตัวละครเกมนี้รู้สึกเล่นทำดีมากเลยอุ้ยอุ้ย อาร์ พี จี ตัว อาร์ พี จี ตัวหุ้มเกาะ
โอ้ยเหี้ยแม่งหุ่นยนต์ไอ้สัตว์
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
นั่นไงข้างล่างโอ้ยกูจะตายแล้วฟอร์ด
โอ้ยเหี้ยกูทำอะไรหุ่นยนต์ไม่ได้เลยมันมึงมึงทำกูใช่ไหม หนึ่งสองสามยิงเอาเลยตุ้ม
เออมันระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
ยิงยิงอยู่ปืนพกยิงแม่ง
กูก็ยิงอยู่ไอ้เหี้ยเว้ย
ทำไมปืนพกกระสุนมันน้อยอย่างวะแต่ละคนไม่ไงพกกระสุนปืนพก
อือหือกู take down โอ้โหกูโผล่มาเต็มหน้ากูเลยฟอร์ดเนอเออ
ยิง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 เมื่อไหร่มันจะพังวะ
ผมเป็นคนตั้งใจผมเป็นคน <laughs> มึงมาช่วยกูก่อนดิเฮ้ยมันมันสลบแล้วมึง
slow motion
เจ้า เออเป็นไงกูเพราะผลของการพลัง slow ของกู
ไหนวะเมื่อไหร่จะพังอุ๊ยยิงหน้ากู
มันให้ยิงจุดอ่อนมันตรงไหนวะเหี้ย cover แป๊บ
กูยิงจนจะหมดกระสุนอยู่แล้วเนี่ย
เอ
หมดแม็กเลยเออกว่าจะพังรอดหมดแม็ก
อระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ย มินมินิบอสไอ้สัตว์
มึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงยิงกูอ่ะมึงยิงกู มึงตายตาย
เฮ้ยฟอร์ดกูรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างกระโดดลงมาจากหลังคา
ยิงหน้าแม่ง
เอา
ฮิวฮิวฮิวไอ้วันเดอร์ฮิวเฮ้ยใช่
ไป
อุ้ยจอขาว
โอ้เนื้อเรื่องแม่งไม่ได้สนใจเหี้ยอะไรเลย
ไม่มีในเรื่องมันรู้สึกซับไตเติลก็ไม่ขึ้นอุ้ย
ขึ้นทำไมไม่ขึ้นวะ แม่งขึ้นอยู่มุมขวา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มึงไปดูหน้าตาเหี้ยนี้ดิ โอ้ยมีคนยิงกูมีคนยิงกูจากหลังคา ไอสัตว์มึงคิดว่ามึงมึงหลบแล้วมึงจะเทพอ่ะมึงดูหน้าตาเหี้ยนี้ดิ
แล้วว่าซับไตเติลกูหาย
มึงมาเอาศพมันออกหน่อยดิ เฮ้ยออกไปเออ
ไอ้ซับไตเติลกูหายจริงด้วย
เฮ้ยมึงกดอันนี้ดิ option อ่ะ option แล้วก็ไปที่ game setting อ่ะ
เอา game setting
เออแล้วก็มันจะมีซับไตเติลอยู่อ่ะ โอ้ยฟอร์ดกูโดนยิงกูโดน
หลังมึงอ่ะ
<laughs> ขึ้นยังซับไตเติล
ไม่ขึ้นนะ
เฮ้ยมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
กูเปิด on ไว้แล้วนะ
เออเดี๋ยวมันก็ขึ้นเป็นช่วงๆมันจะซับไตเติลเกมนี้มันจะอยู่มุมขวาบนเว้ย
ไม่ขึ้น ขึ้นเป็นขึ้นเป็นหมีแพนด้าเลยจ้วงจ้วง
ช่วงช่วง <laughs> ช่วงช่วงที่หน้ามึงอะ
อุ้ยเหี้ย
รีบวิ่งไปรีบวิ่งเอ้ยกูรู้สึกเหมือน <laughs> ไอ้เหี้ยนี้
เฮ้ย
มึงมาดูท่าตายไอ้เหี้ยนี้ก่อนดีฟอร์ด เฮ้ยฟอร์ด
มี Barrett มีบามี Barrett เนี่ย
กูรู้สึกเหมือน มีพลังงานบางอย่าง
มี Barrett ด้วยเก็บไปเลย Barrett เห็นไหมเนี่ย Barrett
ไหนอะ โอ้ยกูตกใจหมดเลย
ให้ปืนมันดูสั้นๆ
ฟอร์ด นั่นมันฮอฮอ
อ๋อนั่นแหละฮอที่เราต้องขโมยเว้ย
แล้วเราจะไปขโมยยังไงฮอเลยนะเว้ยขึ้นมาเร็วฟอร์ด
กูสปอน เฮ้ยแป๊บนึงกูขอเก็บ
เฮ้ยอ่ะอ้าวแม่งมีหลังคาไอสัตว์กูก็อุตส่าห์กระโดดข้าม แล้วกูจะขึ้นยังไงวะ เอาฟอร์ด
เก็บของมา
ฟอร์ด กูติดแล้ว เอากดตัว E ฟอร์ด cutscene ว่ามึงอะโอ้ยฟอร์ดมีพลังงานบางอย่างดูดิไอ้เหี้ยนั่นมัน
เป็น cutscene เว้ย นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นนั่นเป็นมนุษย์ทดลองเว้ย อุ้ยอุ้ย ดูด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 
กู cover แบบ
มายิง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 ปืนพกปืนพก กลาดกลาดกลาดตายแล้วกูยัดต่อ <laughs> ยัดต่อทำไมวะ
เออจากที่ดูดูมานะ
ไปข้างบนอ่ะ
โอ้ มึงดูธงชาติดิมันช่างสง่าอะไรอย่างนี้อ๋อไอ้เหี้ยไม่ใช่ธงชาติว่ะโอ้ยยิงหาพี่มึงอะ
กูไม่ได้ยิงกูปาระเบิดเฉย
กูปาระเบิดแล้วไอ้เหี้ยกูปาขึ้นไปบนไหนก็ไม่รู้ กูปาใหม่กูปากูปา เอาหมดแล้วระเบิดกูฟอดระเบิดกูหมดแล้วอะ
ทางนี้เว้ย วิชิตอู้
โอ้ยที่หน้ามึงอะ อีชีพที่หน้ามึงอะเอาแล้วกูกดพลังงานทำไม
โอ้ยทางไหนวะเนี่ย ไปอยู่ไหนวะ
โอ้โอ้ let's move now go go
มาเร็วมาเร็วเร็ว
เอากูเข้ามันทำควยอะไรเนี่ย แม่งเล่นไม่ถนัดเลยว่ะ
ไปเกาะแตกแล้ว
เฮ้ยฟอร์ดมี
มันเกาะแตกแล้วเว้ย เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิเฮ้ยมันเกาะแตกแล้วเออตาย
ฮะ เอามึงตายเหรอ
เฮ้ยกูล่วงยิงกูทำไมเนี่ย
จงลุกขึ้นมาจงลุกโชนได้เหมือนหัวใจของฉันเลยเออกูขอนะปืนเนี้ย
เออ
กูรู้สึกเหมือนจะเป็นพลังงานเอากูกดผิดไอสัตว์
เอาไปเลย
เยสพลังงานนี้ปืนนี้แม่งชาร์จได้
ยิงหัวแตกยิงหัวแตกแม่นกูแม่นขอโทษ
ฟอร์ดมึงอยู่ไหนอะ
โอ้ยเย่มันใครยิงวะ หนึ่งสองโอเคเรียบร้อยดับอุ้ยอุ้ยเหี้ย
เยส พลังงานบางอย่าง พลังงานบางอย่างอ๋อปืนนี้มันจะเป็นชาร์จป่าวะไม่ใช่นี่หว่าเอาแล้วไปทางไหนต่อ
ทางนี้เปล่า
อ๋ออยู่ใกล้แค่เอื้อมไอ้ส้นตีนนะ อ้าว มึงลงมาทำไมเนี่ย
ทางไหนวะ
เฮียเฮียขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ด้วยนะ กูว่าเรามาผิดทางมาฟอร์ด
ไหนวะ ใช่เหรอ
เออ กูว่ามันต้องไปทางเนี้ย
กูได้ยินฮออุ้ยมึงกดสโลว์หน่อยพี่
กูกดปิด กูกดปิด เฮ้ยอะ let's go อ้าว
มันมีแต่ทาง นี้
มึงเข้าไปได้ไงวะ
อ๋อนี่ทางนี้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 
ฟอร์ดกูไปไม่ได้อ่ะ กูไปไม่ได้อ่ะฟอร์ด
กดย่อตัวมั้ง ย่อตัวมึงรู้จักย่อตัวกดย่อมาอุ้ยอุ้ยมีคนยิงกูแป๊บเดี๋ยวกูเคลียร์ก่อน
ฟอร์ดกูไปไม่ได้จริงๆนะเว้ย
ยิง
หรือว่ามึงเป็นพลังงานว่ามึงถึงไปได้ กูไปทางนี้ก็ได้สัตว์กู
ไหนว่าใครมันยิงกูตั้งไหนยิงแม่งเลยอุ้ยปืนมึงโหดมาก
อืม ยิงที่หน้ามึงอะ กูยิงระยะเผาขนด้วยนะ
ไม่เกรียมนี่มีบันไดตรงนี้ไว้ขึ้นมา
เลสล็อกอุ้ย เมื่อกี้กูเห็นถังแก๊ส
ข้างหลังมึงมีคนเต็มเลย
โอ้ ยไอ้เหี้ยฟอร์ดกูตกอื้อกูตายเลย
อ้าว
เอา เฮ้ยกูกูกดผิด
ตายหมด
ready ใหม่ ready ใหม่ ขอโทษ ขอโทษ <laughs> มันขายหน้าไหมเนี่ย โอ้ กำเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาใหม่
ทำเลย
เอาใหม่ รู้สึกว่ามันจะ save ให้แล้วนะ มาบู๊กันใหม่ดีกว่า
มันต้อง save ให้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
โหลดนานใช่ไหม
มันโหลดนาน
เออ มา
ไอ้โหเนี่ย
เฮ้ยตอนเราฆ่าบอสเสร็จพอดีเลยว่ะ กูขอปืนเหมือนเดิม เราจะได้ไม่ไปผิดทางอีกนะ เฮ้ย ฟอร์ดทางนั้นเราไม่ต้องไปแล้วเราไปทางนี้
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ขึ้นบันไดลง
ไอ้เหี้ยเนี่ยกูตกไปข้างล่างเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงดูดิมันมีหมอกขาวๆอยู่ข้างล่าง ไอ้เหี้ยกู แม่งโดนยิงตายตั้งนาน แม่งไม่ตายเว้ย เอ้ย ยิงตั้งนานอ่ะ แม่งไม่ตาย แค่ตกตึกแม่งตายห่าเลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเรายิงพอแล้วไปดีกว่า
กูไปแล้ว อื้อ เป็นไง cutscene
อืมปลดล็อก
เยี่ยฉัน
achievement
อื้อ กระโดด เกาะ ฮอ
Get to the copter เอ้ย
เป็นไงล่ะ ฟอร์ดแล้วมึงอะ
ไม่รู้ว่ากูอยู่ไหน
กูขึ้นมาบนฮอแล้วนะ โอ้ มัน โอ้ ตกใจที่หน้ามึง มึง
ไง
โอ้หวัดดี อื้อ ต่อยแบบ slow motion อื้อ จับแบบ มึงลอย อื้อ พี่ตูนยังเห็นมันคนไทยบินได้ แม่งบินไปแล้วไอ้สัตว์
I have you to bother you feel
I have you โอ้ย เป็นไง อืม กูควบคุมเครื่องบินได้ด้วย กูขับเป็นนะ
บอกว่าขับเป็น
โอ้
ไม่รู้ว่าไม่รู้
โหมึงมานั่งควยเลยตรงนี้ไอ้ฟอร์ด เยสขับไปแล้ว อย่างเทพอ่ะ เฮ้ย นี่เราบินเหนือชั้น ชั้นที่สูงกว่าเมฆด้วยนะ เยส อ้าว mission fail กูไอ้เหี้ยกูตายอ่ะ
เออ achievement
มึงดู point ดิไอ้สัตว์ โดนหักเลย
กูได้เยอะ
ไปต่อไหมอีกสัก mission เราใช้เวลาไปยี่สิบสองนาที part นี้เอาสักชั่วโมงหนึ่งว่าไง
ยังจะต่ออีกอะหลอน
ฮะ เสียงมึงกระตุกอ่ะ
ได้แล้วมันยังจะต่ออีกอะ
เออต่อปะล่ะ
อย่างหลอนมันยังจะต่ออีกพอก่อนไหมหรือว่าเอา
เออ
mission ละ part ไหมหรือว่า
เออก็ได้ก็ได้โอเคไว้เจอกันใหม่
ยังไง
part หน้าวันนี้สวัสดีครับ